สวัสดีครับ皆さんおはようございますเอ็มเดส นะครับ ก็ EP นี้เช้านี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับว่า วันก่อนไปสัมภาษณ์งาน ใหม่นะครับ EP ชื่ออะไรดี ชื่อ ไปสัมภาษณ์ อีกแล้วแล้วกัน ไปสัมภาษณ์สดนะครับ ไปสัมภาษณ์สด ก็ คือพอดีก็มองหางานใหม่ด้วยนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งเขาติดต่อมา มีพี่ recruit ติดต่อมานะครับ มีพี่ recruit ติดต่อมาแล้วก็ไปสัมภาษณ์ครับ ไปสัมภาษณ์ คือ แล้วก็ ผมก็ดูในเว็บไซต์บริษัทนะครับ ดูศึกษาว่าบริษัทเขาทำอะไรยังไงนะครับ พอศึกษาไปจากนั้นก็โอเคว่าถึงวันที่ไปสัมภาษณ์ผมก็ไปสัมภาษณ์นะครับ ไปสัมภาษณ์ ก็จะมีชาโจนะครับชาโจนั่นแล้วก็มี HR แล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็น partner อันนั้นผมไม่รู้เหมือนกันแต่ ชาโจกับ partner ที่ว่าเนี่ย กับพี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ว่าเนี่ยเขาพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ ส่วน HR ก็เขาพูดภาษาไทยตามปกตินะครับ ก็ ไป สัมภาษณ์ โอ้มาค่อนข้างเยอะก็ รอบนี้ไม่รู้สึกประหม่าไม่รู้สึก กดดันไม่รู้สึกอะไรก็คือไปได้ก็ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยแบบชิลมากครับ แค่ดูในเว็บไซต์เฉยๆว่าเขาทำอะไร นะครับ นี้ ที่บอกว่า เป็นการสัมภาษณ์สดหมายความว่า ผมมันไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย แล้วฝั่งนู้นก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ ผมก็ไม่รู้ยังไง คือ มาถึงเนี่ยปุ๊บ แกก็ ชาโจเดินเข้ามาก็เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้แบบว่าใครแนะนำตัวหรือนู่นนี่นี่นั่นอะไรอะไรแกก็บอกอ๋อโอเคนี่มีเท่านี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกว่า เขาหาคนแบบนี้อยู่ หาคนตรงนี้ตรงนี้ทำงานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคอันดับแรกเนี่ย เรา 手元に何も資料ない情報ないですがมาเรียนะครับเรียก็คือเรียจิโกโชไกโอนิไงชิมัสกันนะก็คือ เขาไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในมือเขาเลยข้อมูลผมอยู่ในมือเขาเลยเนี่ยก็คืออยากจะให้ สัมภาษณ์ แนะนำตัวเนี่ยแบบสดๆกันไปเลยเราก็จะได้รู้ว่าอะไรยังไงนะครับผมก็อ่ะโอเคไม่มีปัญหามัน <laughs> ไอ้ได้ใช่ไหม ชิโกชิมะชิโกโชไกชิมัสนะครับฮาจิเมะมาสเตะเนี่ยแล้วก็เริ่มแนะนำตัวไป อายุเท่าไหร ชื่ออะไรอายุเท่าไหร ชื่อเล่น <laughs> เกิดที่ไหนจบที่ไหน ทำงานอะไรมาบ้างงานเกี่ยวกับอะไร ใช่ไหมครับตำแหน่งอะไรบ้างมีประสบการณ์แบบไหนนู่นนี่นี่นี่ ก็อธิบายไป เสร็จปุ๊บก็คุยกันคุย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 คือมันสดจริงๆฝั่งนู้นก็ไม่ถืออะไรมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็มีแค่สมุดจดกะว่าจะไปจด จดเรื่องงานจดรายละเอียดนู่นนี่ถือไปกันไว้อย่างนั้นนะครับปกติอะใช้จำเอา ก็คือ พอไปก็ สดกันทั้งสองฝั่งครับ มันก็เลย แต่มันก็คุยกันไปเรื่อยครับก็คุยคุยกันไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับก็ ประเด็นที่จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็หมายความว่าเขาจะ บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าของเขาทำอะไรบ้าง จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาต้องการคนแบบนี้คนแบบนี้แต่รอบเนี้ยที่ผมไปนะเขาบอกว่าเขาต้องการสอง choice ที่อยู่ออฟฟิศอยู่ติดกับชาโจคล้ายๆเป็นกึ่งเลเป็นกึ่งล่ามกึ่งกึ่งเลขา ผู้ช่วยชาโจเลยนะครับ อีกที่หนึ่งอีก choice หนึ่งก็คือไปอยู่ออฟฟิศที่ต่างจังหวัด เป็นออฟฟิศเป็น manager ก็มันจะมีสอง choice มาอย่างนี้เขาก็บอกว่า choice นี้ทำอะไร choice หนึ่งทำอะไร เสร็จปุ๊บนะเขาก็ถามให้ผมเลือกให้ผม ตอบว่าเออผมสนใจอันไหนผมก็ตอบผมตอบไม่ได้อะเพราะว่า ถึงเราจะศึกษาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ก็จริง มาจากเว็บไซต์ก็จริงเนี่ย แต่เราไม่รู้ครับว่าเขา ขาดหรือต้องการคนอะไรแบบไหนเราตอบไม่ได้ผมก็เลยตอบไปว่าผมตอบให้ไม่ได้หรอกครับคือคนที่รู้จริงๆอะก็คือจ่าโจก็คือเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการคนแบบไหนและผมอธิบายไปเนี่ยผมมีประสบการณ์อย่างนี้ คุยไปให้ฟังเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย ชาโจจะต้องรู้แล้วว่า ควรจะไปหย่อนผมไว้ที่ ตำแหน่งไหนนะครับ แกก็ยิ้มยิ้มแกก็ยิ้มยิ้มนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ตอบไปว่า ผมได้หมดก็บอกว่าเออถ้าไปที่นู่นต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีงาน challenge หลายอย่างอาจจะมีไปหาลูกค้าไปนู่นนี่นี่ visit เนี่ยนี่นั่นนะครับ แต่ถ้าอยู่กับชาโจเนี่ย ก็คือจะได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารญี่ปุ่นได้เรียน แนวคิดเรียน พวก business มานาเรียน การทำงานของผู้บริหาร อยู่ติดกับผู้บริหารมันก็จะมีอะไรใหม่ๆมันก็จะได้เรียนรู้มีประสบการณ์ผมก็บอกเขาไปอย่างนี้ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันส่วนผมอะยังไง ยังไงก็ได้เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยผมก็อยากจะ challenge ให้มันทั้งหมดครับก็คืออยากไปลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ก็ตอบไปแบบนี้ครับก็ตอบไปแบบนี้ ก็ดูแล้วงานก็ค่อนข้างที่จะไม่น่าเบื่อนะครับก็ลุย ลุยก็ลุยไปได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ เขาก็จะถาม ว่า ถ้าเป็นกรณี OT แบบนี้ทำได้ไหม OT แบบนี้ทำได้ไหมเสาร์อาทิตย์ถ้าด่วน มาทำงานได้ไหม ไปทริปต่างจังหวัดได้ไหมหรืออะไรพวกนี้เราก็ตอบไปคือมีรถไม่มีรถหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ตอบไปปุ๊บปุ๊บถ้าเป็นกรณีอย่างนี้งี้งี้คุณทำได้ไหมถ้าเป็นกรณีอย่างนี้งี้คุณทำได้ไหมเราก็ถ้าทำได้เราก็できますให้できますให้できますนะครับอันไหนทำไม่ได้ หรือไม่มั่นใจก็はっきり言えないですก็ โอ โอ 考えてますอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต่อไปสุดท้ายนะก็ เขาก็อาจจะถามเรื่องของงานอดิเรก趣味とか休みの時何をするとかนะครับ วันหยุดทำอะไร งานอดิเรกทำอะไรอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็ถามเกี่ยวกับตัวเราครับเพราะว่า เขาอะครับ จะร่วมงานกับเราเนี่ยเขาอยากรู้เกี่ยวกับเรามากรู้ว่าเราเป็นอะไรเกิดอะไรที่ไหนยังไงเป็นอะไรมาทำอะไรมานิสัยใจคอยังไงอะไรเก่งอะไรไม่เก่งเราก็บอกเขาไปสดๆนะครับแต่ท่านใดที่ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ศัพท์หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็เตรียมศัพท์ไปด้วยครับเตรียมศัพท์ไปด้วยอ่านศัพท์ว่าเออเออเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วไปนะครับก็ มาแชร์ให้ฟังว่าเออมีเป็นการ ไปสัมภาษณ์สดนะครับสัมภาษณ์สด มันสดไปเลยเพราะว่าไม่รู้อะไรเลยเหมือนกับ ไปคุย จะว่าไปคุยงานมันก็ต้องมีข้อมูลนะ เออแต่นี้เขาก็เหมือนกับว่า challenge เรานะเขาก็ challenge เราจริงๆแล้ว เออพี่ recruit เนี่ยเขาส่งข้อมูลเนี่ยมาอยู่แล้วแหละ ตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยแต่พอผมอธิบาย ไปสักพักหนึ่งเขาก็เอาชีตประวัติผมขึ้นมาผมก็ อ๋อเออเออก็ตลกดีครับก็ ก็หาดีนะครับ เราก็สื่อสารให้เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นกันเองอันไหนไม่รู้หรืออะไรยังไงก็ตอบไม่รู้ไปตรงๆนะครับ อันไหนคิดไม่ออกก็คือคิดไม่ออกแล้วตอบไปตรงๆครับให้เขาครับ รู้จักเรามากขึ้นนะครับ ให้รู้จักเรามากที่สุดเพื่อเขาจะได้นะครับ จะได้ พิจารณา จ้างเราหรือเปล่า หรือเขาจะไปจ้างคนอื่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ก็ มา แชร์ให้ฟังครับว่าวันก่อนไป สัมภาษณ์มานะครับก็เป็นแบบเรียลเป็นแบบเรียวๆสัมภาษณ์กันสดๆอย่างนี้ แล้วก็มีอะไร แชร์อีกนะ อ๋อนอกนั้นก็น่าจะเป็นรายละเอียดงานสิ่งที่เขาถามหรือเน้นสำคัญคือทำไมออกจากที่นี่ทำไมออกจากที่เก่าทำไมออกจากที่นี่ เราก็เตรียมคำตอบไปดีๆนะครับ เตรียมคำตอบไปดีๆเขาจะได้รู้ว่าเพราะอะไรเราถึงออกที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะ ว่าเขากลัวว่าพอมาเข้ามาอยู่กับเขาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะออกอีกเขาก็ นะ นายจ้างแกก็กังวลนะครับนายจ้างแกก็กังวลเราก็ ตอบคำถามที่ บางอย่างไม่ใช่ความจริงก็ ตอบคำถามที่มันรับได้ครับทำให้ <laughs> คำตอบอะ ตอบไปโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ แต่เราอยากได้งานเนี่ย เราก็ตอบให้มันดูดีครับ ดูดี หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไปบิดเบือนซะทีเดียวก็ ตอบให้ดูดี ตอบให้ บางทีอาจจะเลี่ยงบาลีบ้างนะครับ ไปซัดตรงๆอย่างหลายๆคนที่แบบว่า โอ๊ย อันนี้ทะเลาะกับคนนี้มาเนี่ย เขาก็กลัวว่าจะไปทะเลาะกับคนของเขาอีกใช่ไหมครับ ถ้าเขาจ้างเขาไป แล้วก็ดีๆนะครับ ดีๆ ส่วนใหญ่ล่าม ผมหรือเพื่อนๆที่เป็นล่ามสายล่ามนะครับ งานประจำก็จะมีบ้าง แต่ก็ เวลาตอบเนี่ย ผมจะใช้คำว่า ผมจะใช้คำว่ามัน end contract นะครับ ก็คือ หมดสัญญานะครับ เพราะว่าล่ามผมเห็นหลายๆที่เขาจ้างเป็น contract 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีหรืออะไรพวกนี้ครับ เราก็บอกว่าหมดสัญญาก็ได้นะครับ มัน ฟัง ดูดีกว่าที่จะบอกว่าอยากอัพเงินเดือน อยากเปลี่ยนงาน อยากนู่นนี่นี่นี่มีปัญหาเนี่ยแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ของผมเนี่ยไป ไปสัมภาษณ์นะก็คือเราผมอยากเปิดตัวเองหมายความว่าไม่ได้ จะทำงานเฉพาะใน โรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียว ก็อยากจะลองไปทำอุตสาหกรรมอื่นบ้าง หรือลองไปทำ สายงานอื่นบ้างก็คืออยากจะ challenge ตัวเองนะครับ Open Mind เปิดรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ลุยนะครับ อ๋อแต่คนที่ชอบสายงาน routine ก็แล้วแต่นะครับ ใครที่ชอบ ไม่ชอบอะไรจำเจหรือแบบอยากลองอะไรใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวเองหรือแบบ อะไรที่มันไม่ซ้ำซากจำเจมันจะได้ตื่นเต้นไม่น่าเบื่อนะก็ลองดูนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์การสัมภาษณ์แบบไหนอะไรก็แชร์กันได้นะครับ โอเค ก็เช้านี้ มาอัด คลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวก็แยกย้ายกันไปทำงานขอให้ ทุกคนทำงานราบรื่นมีความสุขกับการทำงานที่ดีนะครับ ครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ ก็เรียกได้ว่า